คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
ไปครับ เปิดรายการใครเปิดหนึ่งสองสามเฮ้ย
อุ้ย
ทำไมทำอย่างนั้นวะ
มึงอะไอ้วงการมึงเปิดรายการนี้กูบอกว่าให้เลิกตัดแบบโบราณได้แล้วไอ้แบงค์
เลิกเอาไฮไลท์ใส่
เลิกเอาไฮไลท์ไต่เลิกบอกว่ามาทำไมมั่วไปเลย
อ๋อผมตัดผมตัดออกแล้วครับ
นะ
นี่ความภูมิใจของมึงใช่ไหมกูบอกมึงทำมากี่เดือนแล้วไอ้คุย มึงอะที่กูอะดูโบราณอะ
ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
คนอื่นอะแม่มาถึงเขาไม่เปิดรายการเข้ารายการไปเลยสบาย
อันไหนเขาเข้ายังไงเข้าสิ
มันก็พูดเลยสวัสดีครับมาพูดมั่วตัวไม่ต้องมาสวัสดีเจอใคร
ไม่สวัสดีเลยไม่พูดเลย
ไหนลองไหนลองแนะนำตัวแบบเป็นทางการได้ไหม
กูบอกมึงให้นะทุกวันนี้คนเขาดูอยู่เนี่ยเขามึงไม่ต้องสวัสดีหรอกเขารู้ว่าอยากดักมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงจะสวัสดีกันทำไมมึงมาอยู่อยู่ทีวีโลกไหนมาแบงค์
ทีวีแชมเปี้ยนครับ
เก่าจัด
เก่าสมชื่อไหมล่ะ
นี่ไงล่ะทำไมช่องเป็นอย่างนี้เหี้ย
ทีวีแชมเปี้ยน
เอ อมันก็ออกจะลงตัว
อ่ะ
แนะนำตัวหน่อยน้องแบงค์เป็นใครคะ
สวัสดีครับผม editor นะครับ
เย้
อืม
ผลงานที่ผ่านมาทั้งหนึ่งปีที่เห็นก็คือ
ผลงานที่ผ่านมาทั้งหนึ่งปีเข้างานห้าโมงเย็นเลิกงานห้าทุ่ม
กาการดึกการดึก
เข้างานวันไหนก็ได้แล้วแต่แม่กำหนดเอง
การดึกการดึก
ต้องรู้ไหม
ไอ้เหี้ย
โอเค
ผลงานสูงสุดของมึงนะ
อืม
ถ้ามึงอยากถามคนอื่นก็รู้ผลงานสูงสุดของมึงคืออะไรอ่ะ
ผลงานสูงสุด
คือการกำหนดเวลาเข้างานของตัวเองไงนั่นเป็นผลงานที่มึงปฏิบัติได้
เช้าสุดที่ตัดมาแล้วต้องประมาณตีสี่
นี่
สัตว์
คือที่ตัดมา คือตัดกันตีสี่
ไม่จะไม่นอนเลยตัดไอ้สัตว์
อ่ะแล้วคุณเป็นใครคุณแว่น
สวัสดีครับเป็นช่างภาพครับ
มีแว่นด้วย
ที่ต้องอยู่ตลอด
นี่คุณเต้นะครับช่างภาพมือหนึ่งของเราทีนี้อีเล่นะครับโปรดิวเซอร์ที่เสลอทุกกิจการ
ครับ โปรดิวเซอร์ที่โดนโดนเอฟ
ส่วนนี่
ซี พี่โดนด่าตลอดเวลา
น้องแบงค์นี่คือคนที่อยู่คู่กิจการการตัด jaosamut มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งคลิปเรายังไม่เคยเปลี่ยนไป
เสมอต้นเสมอปลายมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องสำหรับเทปนี้เราจะมารวมเป็นที่สุดของหนึ่งปีที่ผ่านมารู้ไหมว่าทำงานมาอีกแล้วหนึ่งปีเนี่ย
ก็ตัดเดียวเอาไว้คุยกับคน
รู้
และเทปที่เป็นที่สุดตอนนี้ category ของ jaosamut มีทั้งหมดกี่หมวด
สี่
มีอะไรบ้าง
ตกปลา
ตกปลาเก่งมาก
ข้าวหมูข้าวข้าวเมียสั่งงูครัวบานปลาย
ทำกับข้าว ไม่ใช่นะคุณสำหรับปีนี้อัปเดตหน่อย สำหรับปีนี้นะครับ jaosamut จะมีตกปลายังเหมือนเดิมแจกสูตรยังเหมือนเดิมแล้วก็มีทัวร์ลงนะฮะเอ่อครัวบานปลายอาจจะน้อยลงแต่ว่าเราจะเน้นแบบรีวิวแบบรีวิวรีวิวจัดจัดรีวิวที่จริงใจรีวิวที่แบบไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
อืมอืมอืม กูถามพวกมึงหน่อยเนี่ยมึงดูมาเนี่ย
อืม
มึงมึงอยากได้อะไรวะมึงบอกอีเล่นะเพราะอีเล่เป็นคนกำหนดเนี่ย
เอออยากดูอะไรอยากดูอะไร คอมเมนต์หน่อย
กูยังไม่รู้เลยกูถามอีเขาเป็นคนกำหนดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะต่ออ่ะต่อ
ประสบการณ์
อ่ะ
ต่อ
ประสบการณ์ประสบการณ์
อ่ะอ่ะ ไอ้สี่ category เนี่ยเป็นเป็นเป็นเทปที่เขาเรียกว่าอัปเดตสำหรับปีนี้อ่าปีนี้เราอัปเดตสี่ category
ปีหน้า
ปีหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรใหม่ๆแต่ก่อนจะไปปีหน้าขอสรุปที่สุดหน่อยดิ
มีด้วยเหรอ
แล้วถามทำไมก่อน
เนี่ย
ครับ
รักไก่อะรักฟิวมาก
ที่ที่ถามนี่คือมีมีนี่คือมีช่องอีกไหม
มีเจ้าของมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ตัดช่องไม่เลิกหรอกเว้ยเจ้าของมีตังค์เว้ย
เออเออแต่ว่าแต่ว่าไอ้สามคนนี้จะยังอยู่อีกไหม
มึงไม่อยู่ใครทำไอ้เหี้ยไม่มีไรสัตว์ชีวิต
อ่ะมามามาเทปที่เป็นที่สุดของการตกปลาใช่ไหมเพราะเรายังมีตกปลาใช่ไหม
อืม
ที่สุดของการตกปลาในปีนี้
ให้ไปกับ
ให้กับ
จารึกจึกจึกที่ระนอง
เหมือนกันหมดเลยอันนี้พังงาไหม
อ่ะจริงเหรอ พังงาป่ะ
บางงาบางงา
พังงาพังงา
ทำงานก็
อืม
โอเ
คือ
คลิปแรกเลย
ค
เป็นคลิปรวมแต่แก๊งนะครับ
มันเป็นยังไงทำไมถึงให้เป็นที่สุดครับ
มึงไม่ได้ไปไงมันเลยสนุกมากโอ้โหแต่ครั้งที่สองไปพี่เอมึงไปแม่งเลยเหงาอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ลุกแล้ว
มึงมึงไม่ไปกู
เล่าสิเล่าสนุก
เดี๋ยว
กูก็เลยคึกคึกจับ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 ไม่ไปมันก็เลยไม่มันไง
ยังไง อ่ะเล่าสิเล่ามันมันยังไง
มัน
มันก็มาในสัตว์มึงก็ไปดูสิมึงไม่รู้ว่ามันยังไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอ้เรื่องมันไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราเล่าดิสนุกไหมตอนนั้นอะในมุมของช่างภาพเวลาทำงานกับพี่โน้ตตอนไปตกปลา
อีนี่จะเอาจะเอาให้ได้เลยเอาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปเลยอ่ะทำเรื่องอีกกูกูตอบกูเสร็จปุ๊บมึงคุยกันสามคนเลยอ่ะ เอาไหมล่ะไอ้ตัดมึงเอามาเอามากูข้อคนกูไปแล้วมึงสองลูก
ไม่เอาอยากให้เฮียนั่งอยู่ตรงนี้
ให้กูอยู่ทำไมกูจะนอนไอ้เหี้ย
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวกัดฟันอึ๊บอึ๊บไอ้ล่ะคลิปช่องเราเป็นอย่างนี้
โอเคครับมันสุดก็คือ
ตกปลา
ใช่ครับเพราะเพื่อนๆเขาแต่ละคนเชฟนอกเชฟจะลึกตกไม่เป็นครับมันก็มีแบบเถียงกันพนันแบบว่าไม่ได้พนันพนันหรอกคือเขาเรียกขิงกัน
อืม อืม อืม
ว่าใครจะได้แล้วก็คนเขาได้กันรอบเรือเงี้ยเจนจานจานลึกก็โชว์
อืม อืม
step ไปเลยได้อยู่สองตัวทั้งทั้งสี่วันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าสนุก
อืม
ไอ้เฮียพี่โน้ตได้อีกแล้วอ่ะไอ้เฮียกูตกเป็นสิบไม้ไม่ได้สักตัวเลย
กันไหมครับอาจารย์
มืออาชีพกับมือสมัครเล่นเหมือน MasterChef กับ home cook อ่ะ
มือหมุนเข้าไป
มันหนักไอ้เฮียไอ้สัตว์
หนักก็หมุนนี่มือหมุนเข้าไปดิอย่าไปสนใจไอ้เดี๋ยวก็หลุดหลอกยาง
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันให้มันสู้บ้างดิเดี๋ยวมันหนัก
ไอ้เหี้ยอะไรวะกูบ้าอะไรวะ กูโอ้โหดูท่าเลยคือดาราซุปเปอร์สตาร์ทีวีไง
โอ้โหพี่โน้ตมันดึงใหญ่เลย
ก็ปล่อยมันดิหมุนขึ้นมาดิมือหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนเฮียอะไรล่ะมันหนักไอ้สัตว์
ก็หมุนหมุนก็หมุนขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหมุนหมุนหมุนมือท่าแม่งเหมือนนักกล้ามอ่ะ เออ
แล้วตัดออกมาก็ดีกว่าที่ผมคิดก็ดีดีมากด้วยสนุกมาก
อ่า ในมุมคนตัดที่พี่พี่พี่แบงค์มันไหมยากไหม
เอาใหม่ใหม่ในมุม
ถามว่ามันยากมันมันยากที่ว่าเราเราไม่ได้ไปตกปลาด้วยแล้วก็เราไม่ได้ไปถ่ายแต่ถามว่าความสนุกนะมันสนุกอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ตัวบุคคลว่าใครไปมั่งและในคลิปใครมีใครมั่งอย่างเช่นเชฟจารึกแล้วก็
อืม
เชฟพี่น้อง
เชฟอินอก
ทำไม
แล้วก็คือตัวปูตัวฮามันก็มีแหละ
อ๋อ
ฮาในแบบ
ตัวโดนอะตัวโดน
เขาไม่มีตัวแกล้ง
อ่าใช่
ก็คือแบบคนเนี้ยจะต้องมาเป็นตัวโดนแกล้งแล้วคนเนี้ยจะต้องเป็นคนแกล้งอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อืม อืม เหมือนเหมือนเชฟอินน็อกก็จะมีแบบว่ามันจะมีบางบางมุกที่แบบแกก็ไม่ get เพราะว่าแกเป็นคนสิงคโปร์ไงพอคนไทยเราเล่นมุกอะไรนู่นนั่นแกก็จะงงๆบางทีอะนะ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนเชฟจารึกก็แกก็จะฮาในแบบของเขา
อืม
เออแกก็จะตลกในแบบนิ่งๆอย่างเงี้ย
อืม
เอาทำตัวเมื่อกี้ดิ
อะไรอ่ะ
ทำตัวงงแงจะตกปลาออกสื่อเอามองดิเอาดิ
ไอ้จะ trolling อ่ะไอ้จะต่อจะ spinning อย่างเดียวจะ trolling อ่ะได้ยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งชั่วโมงหนึ่งที่กูนั่งฟังเขามาไม่ต้องมาบอกแม่งดิแม่งเด็กงอแงจะไอ้เหี้ยแต่ตกปลาจะทอลิ่งจะทอลิ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณจารึกหลังจากที่คึกคืนล่าเริงมาอย่างยาวนานมึงดูสภาพ กูบอกว่ากินไหมยาไม่กินหรอกกูว่ากูอ่ะเป็นลูกหาเรือกูแล้วไปทางแก้คืออะไรมึงโดดลงเรือไปเลยถ้ามันเมาอยู่บนเรือมาโดดแม่ลงเรือไปเลย จะได้หาย หายไปจากโลก
หายไปกับทะเลเลย
หายไปจากโลกไอ้นั่น
ไปละในหนึ่ง cat cat แรกของเราคือตกปลา
อืม
ตกปลาไปแล้วต่อไป cat ที่สองจะเป็นทัวร์ลง
ฟังแม่
ทัวร์ลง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  ที่ให้เป็นเทป the best ของทัวร์ลงที่ดีที่สุดสนุกสุดสนุกสัตว์
อืม
คือ
แบงคอกเซกาใช่ไหมป๊อกป๊อกป๊อกเหมือนกัน
ป๊อกป๊อก
อ่าโอเค
เดียวกันเดียวกัน
แบงคอกเซกาสนุกแค่ไหนไปดู
แรกไป let's go
ไปครับ
ไปดิครับร้านแรกร้านอะไรสวัสดีครับป้า
ร้านประเจิดร้านประเจิด
สวัสดีครับ
ดังนี่ตรงนี้มันที่สาธารณะ
เอาไอ้เหี้ยกูผิดไงกูเสียงดังกูผิดกฎหมายไงป้า ป้าผมถามจริงๆที่ผมพูดเสียงดังผิดกฎหมายไหมครับป้า
เฮ้ยเดี๋ยวลมลมแม่งด้วยแก๊สนะ แก๊สถุงต้ม
มึงใช้กูเลิกเมาเหล้ามาเมาแก๊สแทนหรือไง
อันนี้ป๊อกป๊อกป้าเจิด แล้วผมเพิ่งมาหาป้าเจิด
บอกบอกว่าเจิดนี่เขามีคุณมาทานกับเขาป้าเจิดประมาณกี่ร้อยรอบแล้วครับ
ไม่จริงๆผมมาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
เพิ่งมาแต่มีคนแนะนำมาเยอะบอกป้าอะไรอร่อยไม่ไม่ได้มันกว้างไป
ป้าครับร้านนี้ขายอะไรครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอาเอาเอาก๋วยเตี๋ยวครับป้า พอยังไอ้สัตว์มึงพอจะยัง
เอาเส้นอะไรก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรเลยครับป้า
เหมือนไม่บอกนะเอาทอดกระเทียมมาจานในที่ร้านอ่ะก็ไม่ได้
ก็ได้แต่กระเทียมไงไอ้สัตว์ทำไมจะไม่ได้ก็ได้แต่กระเทียมไม่
ของผมเล็กแห้งอันนู้นบะหมี่น้ำครับจบละ ใช่เลยวันเนี้ย
ของป้านี่ จานนี่มันเป็นสไตล์ป๊อกๆเลยนะเว้ย
ก่อนที่น้าจะปรุงร้านนี้เขามีทีเด็ดที่น้ำหมูแดง ใส่ไม่ต้องเยอะมาก
ได้นะสไลด์
กินไปไม่ไม่เหลือคราบในคอเลย
นี่เคี้ยวไปเลยนะให้มันมีไขมันนะนะไอ้สัตว์ให้กูแดกอะไรเหี้ย
ไม่เหลือคราบในคอแล้ว
ตอนถ่าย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 พี่เต้แบงคอกเซกาตอนถ่ายเป็นไงคะ
ก็ วุ่นวายสุดๆครับ
ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ก็วุ่นวายเหมือนกันครับวุ่นวายเพราะว่าเขาสามคนเนี่ยแล้วเราคนเดียวก็เลยต้องแบบว่ารบกวนโปรดิวเซอร์ช่วยถ่ายด้วยเพราะมันหันไม่ทันจริงๆคนนี้ก็จะไปอีกแบบนึงเหมือนคนนี้จะสั่งเส้นเล็กคนนี้จะเอาเส้นบะหมี่อะไรเงี้ยแต่จะเอาพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็แต่สนุกไหมมันก็สนุกเพราะเขาแบบยิงมุกกันโบ๊ะบะ
เออพวกมึงพวกมึงกูขอจะเป็นใหม่เหลือเวิร์กมาสุดท้ายแล้วก็เลิกกันนะ
ก็ผมบอกแล้วสามล้านก็พอนี่
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยแต่แดกไม่ไหวคือคนจะคิดว่ากูตัวใหญ่แล้วแดกเก่งกูไม่ใช่คนแดกแบบนั้น
อุ้ยหมดแล้ว
หมดเว้ยหมดเว้ย
เอาเพิ่มเอาเพิ่มมาฮะ
พอแล้วเดี๋ยวไปถ้าต่อไปมันไม่ถึง
เฮ้ยป๋าป๋าของเรากินหมดว่ะเฮ้ย
แดงเป็นร้านที่แปลกประหลาดมากเพราะแดงไม่หมด อร่อยจริง
ครับผม
ลุงลูกเล็ก
นี่ลุงทองรักลุงทองรักลูกเล็กมาจากไหนเนี่ยอันนั้นมันต้องร้องลูกทุ่ง
คัดคัด
อันนี้หนึ่งในหมุดหมายที่น้ำซุปดีที่สุดของที่เพื่อนผม confirm ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผม confirm ผม confirm
พูดที่อะไรอ้าปากพงาบพงาบอ่ะ
ผม confirm
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง
confirm confirm ไอ้เหี้ยใส่กาแฟไม่ถึงว่ะ
เขา เขาถ่ายตามสคริปต์ไหม
ก็ไม่ไม่เลยครับยังไม่รู้เลยว่าร้านแรกมันคือร้านอะไรเพราะว่าร้านร้านแรกจริงๆตามสคริปต์คือปิดร้านที่สองมายังไม่เปิดมันไปได้ร้านที่สามนู่น
คือเราต้องพูดอย่างนี้ว่าเราเคยมีสคริปต์ไหม ต้องถามนี้ว่าเราเคยมีสคริปต์ไหมถามว่าถ้าถ้าในทีมงานจะมีสคริปต์อยู่แล้ว
เคยเราทำสคริปต์อ่ะเดี๋ยวแก้ตัวก่อนคือเราอะเคยทำสคริปต์ใช้คำว่าเคยเนาะเพราะปัจจุบันยอมรับว่าไม่ได้ทำเคยทำสคริปต์แต่สัมผัสได้ว่ามันไม่ได้ถูกใช้ <laughs> ปริ้นมาแล้วทำ rundown ทำ everything มาหมดแล้วทำแบบโว้ย แล้วก็มันไม่มีอยู่จริงเพราะว่าพิธีกรในรายการนั้นนะฮะเจ้าของช่องเขาไม่อ่าน
อืม
เขาชอบแบบด้นสดสไตล์เขาเออ
ถ้าเขาไม่ถ้าถ้าเขาอ่านเขาจะเป็นอีกคนเลยเขาจะแบบ
ก็จะไม่ใช่ก็จะไม่ใช่ jaosamut แหละ ใช่ไหมเออเพราะจะไม่มีสคริปต์ป๊อกป๊อกก็เลยป๊อกป๊อกเซก้าก็เลยรู้สึกโคตรเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะว่าพี่อีฟอ้นก็ก็ธรรมชาติ จังหวะโบบะ
ลองกินเส้นดูดิ ลองบ้างกูกินเส้นมึงมาแล้วเมื่อกี้มึงลองกูไปกินบ้างเนี่ย
อืม
ยังไง
ไอ้เหี้ยเค็มสัตว์
ยัดเปียกเลย
แกล้งไหมเนี่ย
ใช่เมื่อกี้แต่ละเปล่าเพิ่มไม่มึงแดก
ไอ้สัตว์ใส่มันแกล้งอ่ะ
เข้าทุกดอก
แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในน้องรักเฮียที่ด่าเฮียเต็มปากเต็มคำ
ที่กล้าด่า
อ่ะที่กล้าด่าใช่
กล้าด่า
เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดจะแก๊งเขาถ้าครบทั้งทีมถ้ามีแบบโอ๊ตด้วยเป้ด้วยก็น่าจะเฮียก็น่าจะเหนื่อยหน่อยอะไรประมาณนั้น
ทีมทีม production ด้วย
ทีม production ตายให้เฮียเหนื่อย
คือนะครับ
ตายเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกู
ไอ้ได้ดิไอ้จะถามว่านี่นี่เขาให้เขาถึง
อันนี้พูดถึงป๊อกป๊อก
ทัวร์ลง
ป๊อกป๊อก
ที่แซ่บที่สุด
สนุกไหม
ทัวร์ลงมันสุขของกูอ่ะ
เออ
เขาสามคนตรงกันเลยป๊อกป๊อกกับพี่พี่อ้น
มึงชอบอีโอ้นเลยสัตว์มันด่ากูได้ไงควายสันดานพวกมึงไม่คิดที่อะไรหรอกมึงก็คิดว่า
เฮียชอบอะไรเฮียชอบอะไรเฮียชอบใครอะ ไปกับใคร
กูชอบทำไมไอโอ๊ต
เดโอ๊ตไปไหนวะ
พี่โอ๊ต
อ๋อเมื่อกี้เขาแกง
เขาแกงเขาแกง
ทำไมทำไมชอบยังไงชอบเพราะ
ว่าสบายใจอยากกลับบ้านกลับได้เลย ไม่พอใจกลับบ้านแม่งเลยไง
ใช่ว่ะเฮียไม่ไม่รอ
รอนานกลับบ้านเลยแม่คนอื่นทำไม่ได้นะ
ถ้าจำไม่ได้ย้อนเทปปิ้ว
เรื่องมีอยู่ว่า
อะไรอ่ะกินแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ
กินที่อะไร ชั่วโมงครึ่งแล้ว ยังไม่ได้แดกเลย
ไม่คือป๋าป๋าเขาเป็นคนทำคนเดียวแล้วก็เขามีเตาสองเตาป๋าทำคนเดียวก็ตามตามนั้นนะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปรีวิวที่จริงใจ
รีวิวที่จริงใจที่สุดในชีวิตกูอ่ะ รีวิวร้านนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้โห อ๋อ
มึงอ่ะตัดสักกูดูเป็นคนดีเลยครับกูด่ายับเลย
ผมเป็นคนที่ดูแลเฮียครับ
ใช่ใช่
ทั้งนอกและในครับ
ล่าสุดกูสั่งว่า
ไม่ต้องดูแลกู
ร้านไมโนะอ่ะนับด้วยว่ากูชนกี่เป้งกูชนประมาณยี่สิบเป้งวายเจ็ดขวดมึงไม่ชนให้กูเลยไอ้เต้กูสั่งมาป่ะกูสั่งมาว่าตอนที่กูชนแก้วนับหนึ่งสอง
ไปอะไรนะ
ทำไป
ทำไปเลยเลยร้านโอมากาเสะเฮียชนแก้ววายไปกี่รอบ
มึงว่ากี่รอบ
สิบเกินสิบอ่ะ
มียี่สิบอ่ะ
มียี่สิบอ่ะ
เออาชนอ่ะ
คือพูดอะไรถูกใจกันนิดหน่อยเอาแล้วชนอีกแล้ว
แล้วถูกใจกันด้วย
แล้วเขาขำกันตลอดเวลา
ถูกใจด้วย
ยังไม่ทันลินจะชนแล้วอ่ะยังไม่ทันลิน
ครับ
อย่าลืมนะ
ครับ แต่เลย
รีวิวที่จริงใจ
รีวิวจริงใจเนี่ยกูชอบที่สุดเลยนะตอนกูรีวิวแบบว่ากูจริงใจอ่ะความจริงกับกูรีวิวจริงใจมากเลยไอ้เฮียเต้ไอ้แบงค์นี่แหละอีกคนตัดเนี่ยมันคนรักษากูกูกูดูไม่ดีมั้ง มันก็เลยพยายามไม่ตัดก่อนตอนที่กูด่าชาวบ้านเขาลง
ก็คือตอนตอนที่พี่โดนไปคนเดียว
ความจริงกูด่ายับเลยพวกมึงรู้เปล่าอะไรไม่อร่อยกูไม่อร่อยกูด่าเลยทุกครั้งอ่ะ
พูดมาสี่ชั่วโมง
บุญแม่งกูไม่อร่อยมันต้องด่าไอ้แบงค์มึงต้องเข้าใจมึงอย่าไปรักษาภาพพจน์กูเลยภาพพจน์กูก็ไม่เหลืออยู่แล้ววันนี้เขาเลยจะคิดกูเป็นคนดีตรงไหนขนาดกูแต่งตัวเนี่ยกูเป็นเรื่องที่กูเป็นปมชีวิตมากนะเนี่ยปีนี้นะ
ก็ไม่สุภาพ
กูจะบอกให้นะปมชีวิตกูเลยเป็นปมชีวิตแบบสูงสุดในชีวิตกู
ก็คือ
เทปเชฟอาร์ต
ก็คือ
ครัวบานปลาย
คลิปแรกไหม
คลิปแรกเลย
คลิปแรกของครัวบานปลาย
กูช้ำใจที่สุดแล้ว
เพราะเขาบอกเฮียว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ากูแต่งตัวไม่ให้เกียรติรายการไอ้ ปม
นี่ก็ไรแก
มึงรู้ไหมกางเกงกูตัวอะไรไอ้แบงค์เอาเอาลายกางเกงกูให้มันดูดิเอารองเท้ากูให้มันดูดิคู่อะไรไอ้สัตว์กูเนี่ยซื้อของแพงสุดตรงหน้ากูเฮียแต่หน้ากูเฮียเฉยๆมึงเข้าใจไหม
เฮียเป็นคนแต่งตัวสุภาพค่ะแต่ว่าหน้ากับนิสัยไม่สุภาพเฉย
ใช่จะบอกว่ากูอ่ะแต่งตัวไม่สุภาพตรงไหนแบงค์
ถ้าด่าว่าเฮียพูดไม่สุภาพเราจะไม่โกรธสักคำ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องมึงเข้าใจไปด้วยนะไอ้สัตว์กูแต่ด้านเฮียหน้าเฮียเฉยปากหมาแต่กูแต่งตัวดีแล้ว
แล้วก็เป็นคนสะอาดสุภาพตัวหอมค่ะหมายถึงว่า
ตัวหอมแน่ไอ้เฮียสะอาดแน่กูบอกเลยกูคนแม่งโตห้ามตกปรกไว้ให้พวกมึงเฮียของห้ามลกแม่งหน้าตาที่เหมือนเฉยพวกแม่งเฮียว่ะ
โปรดจำไว้
แม่งกูโคตรแค้นเลยว่ะ
ที่ไม่สุภาพคือนิสัยกับคำพูดเท่านั้นค่ะ
ใช่
โอเคนะผ่าน รีวิวที่จริงใจเฮียเขาบอกว่าร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ตอนกูรีวิวความจริงกูรีวิวอะความจริงนะปีนี้นะกูจะเสนอ solution ใหม่พวกมึงนะไม่อร่อยกูจะบอกไม่อร่อยจริงแต่โดยส่วนมากมันจะอร่อยเพราะเฮียใช่ป่ะเพราะมันเลือกไปแล้วอะมันต้องเป็นร้านอร่อย มันก็ที่จะด่ามันก็น้อยมากแต่ส่วนมากกูติอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา และอีกอย่างหนึ่งอะคือเราพยายามจะรีวิวจริงใจโดยส่วนมากถ้ากูรีวิวอะกูไม่ชอบเมื่อก่อนกูไม่เคยอยากรีวิวร้านอาหารให้ใครเลยเพราะว่ากูไม่เข้าใจว่ากูจะรีวิวทำไมเพราะว่ากูเหมือนว่าเราแม่งมันเป็นความชอบส่วนบุคคลหนึ่งสองแม่งเป็นดาบสองคมคือการเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะมีคนดูหนึ่งพันคนหรือหนึ่งหมื่นแสนคนนะแต่พอคือถ้าเกิดว่าเราคุยบอกว่ามันไม่อร่อยแล้วมันจะขายได้อยู่ความเป็นจริงมันก็อาจจะแค่ลิ้นกู
ก็คือเป็นแค่ในส่วนของรสชาติ
ความรู้สึกส่วนตัวใช่ป่ะแต่บางทีมันอาจจะไปทำร้ายคนบางคน เมื่อมันอาจจะไปทำร้ายเขาว่าเขาแบบลูกน้องน้อยคนน้อยลงหรือคำพูดลับหลังซึ่งตัวกูเองเนี่ยเราเป็นคนทำธุรกิจร้านอาหารนะเราก็ไม่อยากพูดเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่อยากใครพูดถึงเราอย่างนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอมันรีวิวแล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะอยากรู้ความจริงถูกไหมเราก็เลยพยายามจะเลือกร้านที่แม่งไปแล้วแม่งไม่ด่าเป็นเป็นเรื่องแรกที่เราเลือกเสมอ ว่าไปแล้วเราไม่อยากจะพูดจาในทางที่ไม่ดีกับใครแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเยี่ยง
เอ้า แล้วรีวิวร้านไหนสนุกสุดจ้า ที่พาแขกรับเชิญไปรีวิวร้านไหนสนุก
เจ๊ดำ
ออกไปพี่เป้
อ๋อไปกับพี่เป้
เพราะว่าหลังหลังหลังกล้องแดกเหล้ายับเลย
อ๋อ
แดกไม่หยุดวันนี้ก็มาวันนี้มันมาอีกแล้ว
รีบเลย
ไม่น่าเอ่ยปากชวนเลย
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ตัวนั้นแต่มันต้องมากูมันกลายเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดไปแล้ว
เออ ร้านเจ๊ดำคลองสิบนะฮะใครจำไม่ได้ไปดู
แล้วก็อีกเรื่องนึงกูจะยึดสูตรทางร้านร้านกูละเฮ้ยวัน
ฮะ
อ๋อเมนูใหม่ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นี้มึง มึงไปดูมึงเห็นปลาหรือยัง
ยัง
มันเอาปลามาให้กูเว้ยเมื่อสามวันที่แล้ว
เออ
วันนี้ยังอยู่ในตู้ไดเอทอยู่เลย
เออ
ปลาเป็นฟอสซิลไปแล้วเอทยี่สิบเอ็ดวัน
มันเป็นสไตล์ร้านเรา
เดี๋ยวกูจะไม่แดกวันนี้
เออโอเคมาแต่ว่าร้านที่ทีมงานสองคนที่รู้สึกว่ารีวิวแล้วถ่ายมันแล้วก็ตัดมันที่สุด
รสสุคน
ผมว่าใช่ของ
รสสุคนที่ไปกับใครนะ
โยก โยก
พี่โอง
พี่โอ่งพี่โอ่งพี่โอ่ง
เฮ้ยโอ่งนี่มึงต้องยกมันว่ามันเป็นคนที่พูดจาเข้าขากูที่สุดแล้ว
เออ ทำไมทำไม
ก็พวกมึงบอกว่าฟังกูไม่รู้เรื่องไอ้โอ่งฟังกูรู้เรื่องคนเดียวไง
ไปอยู่กันสองคน
พวกมึงสามคนน่ะไอ้แม่โอ้ย น่ะ
อุ้ย
มันบอกว่ามันฟังกูไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าน้องโอ่งนั้น
พวกมึงมันปูถูกจิตใจกูเอ้ยกูได้โอ่งเอ้ยมึงกูไปได้โอ่งพรุ่งนี้ดิ
โอ้เดี๋ยวจี้จะถ่ายรายการอยู่ดิจีสิโอ้
ก็คือก็คือมีมีการนัดนัดในหน้ารายการเลยนะครับ
ในใน คือแม่งไม่แคร์กล้องเลย <laughs> ไม่ให้เกียรติกล้องเลย
กล้องกู
อ๋อค่ะค่ะ
พวกมึงรวยนะกล้องกูตัวสี่แสนจะบอกว่าภาพกูไม่สวยนะแต่กูซื้อมาเองนะ รายการช่องนี้ไม่มี production production โน้ตนะอลังการล้านแปดไอ้เหี้ย
โอเคพี่โอ่งรสสุคนสนุกสนุกเพราะอะไรพี่เต้สนุกเพราะอะไร
เหมือนเขานี่ไงเล่นมุกไงรับส่ง
อ่าไม่
อืมแล้วแบบ
มาเขา
ไม่รู้
คุยกันรู้เรื่องแบบสองคนแล้วอะ
ทำไมยังไม่ถึงไอ้เหี้ยผมไม่ได้อยู่หัวไม่ตีนนะพี่ อันนี้รายการเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ก็ถามอยากรู้เฉยๆว่าพี่
แล้วพี่รู้ยังว่าผมเป็นคนเหี้ยเพราะอะไรผมเป็นเหี้ยเพราะนี่แหละ
เพราะเพื่อนเนี่ยกูเลย โคตรเหี้ยเลยไม่เป็นความจริงนะเว้ยกูบอกเลยนะว่าโลกเขาบอกว่าจะพาคนเหี้ยมาอยู่ด้วยกันแม่งเป็นเรื่องจริง
จริงฝนตกขี้หมูไหลอะ
เพื่อนกูแต่ละคนแม่งมีแต่คนแบบว่าพูดจาหยาบคายเหมือนกูเลยตอนแรกกูนึกว่ากูเป็นคนเดียวนะ
ไม่นะไม่ผมไม่ได้พูดใจหยาบคายแบบนี้นะ เขาบอกว่าเราเป็นแบบไหนบริพาคนแบบนั้นแล้วมาเจอเราผมแค่น้อยใจเว้ยพี่
แล้วจะใคร
ผมโดนบิดเรื่องบ้านมาเป็นหมดเงินเป็นล้านอะไรเงี้ยเฮียผมไม่ไม่น่าเชื่อว่าแม่งแค่สามร้อยอะผมก็โดนบิดพี่เชื่อปะ
เออ เฮ้ยสามร้อยเลยเหรอ
เออ
ใครบิดมึง
คนในแอปล็อกผมนัดคอเสี่ยวเขาแล้วเขาบิดผม
ยายเป้กูยายเป้มันตลกคาเฟ่เกิดมา local you know มันคุยคุณแล้วตลกแบบ local กูกูไม่ได้หรอก
เออ
แต่โอ๊ตก็เกรงใจเห็นกูเป็นพี่มันก็กล้าไม่กล้าด่ากู
ไม่นะล่าสุดก็ดูไอโอ๊ตไม่เก่งใจ
หลัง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 
หลังๆมันเริ่มปีนขึ้นไป
เริ่ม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 รู้แล้ว
แล้วมารยาทเหี้ยนะ
อยู่บนหูแล้วนะไอโอ๊ต
เริ่มรู้
ใช่ใช่ใช่แต่ที่โอ่งมันเป็นนักกอล์ฟเหมือนกูไงไม่ว่าก็กูตีกอล์ฟเหมือนกันอ่ะแล้วมันอยู่ในวงการกอล์ฟเหมือนกันที่แข่งกอล์ฟอ่ะ
อะโอเค อืม อืม
มันก็รู้จักก็จะคุยเรื่องประมาณเดียวกันมันจะชีวิตมันจะอยู่ประมาณเดียวกันอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดใหญ่เป้มันคนขี้เหล้าเมายากูคุยมันไม่รู้เรื่องหรอกทุกวันนี้
อืมตอนนี้ตอนนี้โอ่งเป็นน้องรักนะโอ่งน้องรักพี่แบงค์แล้วแล้วเทปรถสุคนตัดตัดสนุกไหม
ทำไมกู
สนุกสนุกครับเพราะว่าคือไม่ไม่
กูจะบอกให้สนุกว่าสนุกอยู่ที่มึงมึงนั่นมึงมึงมึงอะอารมณ์ดีทะเลาะไม่ทะเลาะกับเมียมันก็ตัดสนุกหมด มึงรู้เปล่ากูเนี่ยตอนกูตกปลาครั้งที่สองอ่ะที่กูไปตกปลา
อ่ะ
ยังเดือดเลยนะ
ที่ ที่พังงากลับมาครั้งแรกไปตกกับอาจารย์จื้อครั้งที่สองไปอาจารย์จื้อได้ไปด้วยอาจารย์แบงค์ตัดเทปกูเป็นไงรู้ป่ะเหมือนเสือแล้วครั้งนี้ตกปลาอีคนกำลังมีความรักตึ้ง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 นี่เองก็บอกโป๊ะปะไปไหน
หวาน
มึงอ่ะเนี่ยมึงอะมันมีความรักของมึงมีความรักเทปกูก็มีความรัก
พนักงานบริษัทนี้ใครมีความรักออกไป
ผิดที่มีความรักครับ
ผิดที่ความรักที่แหละบอกกูว่าอยู่กูเจ็ดปีไม่มีเมีย แล้วไปมาเดี๋ยวมีเมียแล้วนะครับ มีว่าจะแต่งงานแล้วนะครับ
เอามาทีมสุดท้าย category สุดท้ายแจกสูตรที่มันที่สุดสำหรับปีนี้สนุกสุด
คิดไม่ออกเลย
เราคิดอะไร
ตอนนั้นเหรอแจกสูตรมันที่สุดเหรอสูตรร้านเนี่ยตอนไปตกปลาจริงๆแจกสูตรที่เขาไม่ให้สูตรของจริงอ่ะคนชอบด่ากูอ่ะ จอกว่าคนส่วนมากจะด่ากูว่าเวลากูแจกสูตรอ่ะแล้วไม่ให้สูตรจริง มึงเห็นของจริงไหมแม่การไงแม่เพื่อนกูนี่ไงบอกจะแจกสูตรไปถึงไม่บอกสูตรกูเลยผัดแม่งเลยใส่น้ำมันมะกอกเฮีย มึงของจริงเว้ยแม่มันอ่ะคือในเวลาที่กูดูมาเนี่ยคนจะบอกว่ากูเนี่ยไม่ใช่สูตรจริงความจริงกูให้สูตรจริงนะแต่อาจจะแบบด้วยอารมณ์กูบางวันก็จะใส่มากใส่น้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ว่าเออวันอยากกินหวานวันอยากกินเค็มอะไรเงี้ยได้ไปเฮียแต่แม่เนี่ยไม่ให้เลยอ่ะมันคือการแจกสูตรที่ ควรจดจำอ่ะพวกมึงควรจะจดจำไว้มึงควรจะจดจำไว้ว่าเนี่ยมึงต้องจดจำไว้ว่าของจริงเป็นใคร
ไปถึงก็ใส่ซอสขึ้นเลย
ไปถึงใส่ซอสไม่ใส่เฮียอะไรกูเห็นเลยหยิบขวดไว้ได้
ไปจะไป
บอกแล้ว
กูบอกแล้วแม่อย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวรอกลับมาก่อนนะจะมาถ่ายขึ้นเรือมาโทรหาแม่เตรียมเครื่องข้าวยังเดี๋ยวจะมาถ่ายนะเดินก็ถึงมาถึงบ้านปุ๊บผัดเสร็จแล้วอ่ะ
ถือกล้องเลยตั้งแต่ลงรถเลยแบบรอ
ถือกล้องเลยไปเลยผัดโอ้โหนี่ผัดใจรีบผัดเลย
ก็คือจะกักสูตร
เขาไม่ให้เลย
เขาไม่กักแต่เขาไม่ให้
เขาไม่กักเขาไม่ให้
แล้วรอบหน้าอาจอาจจะต้องใส่ตัวลองลองใส่น้ำมันมะกอกดูอาจจะอร่อยก็ได้
น้ำมันนี้ค่ะน้ำมันนี้
จริงเหรอแม่ใส่ olive oil
ใช่
ใส่หน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำมันหมู
ถ้าจะรู้วันนี้ตายแล้วสูตรตายแล้ว
ห่วงกันไปห่วงกันมาแล้ว
ก็เลือกสูตรสามแม่ครัว ใครอยากจะลองชิมเดี๋ยวได้ชิมครับ
ที่ทำ
โลกสวยโลกสวยดูดิโลกสวยแล้วมุกมึงไม่เคย get เลยตอนเนี้ยมึงดูดิในครอบครัวมึงมีอยู่สี่คนเนี่ยมึงมีคำอยู่คนเดียวมุกมึงอ่ะไอ้แบงค์มึงอัปเดตที่แบงค์นี่มีเรื่องนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหี้ยสุดกูนะไอ้ช่างคนตัดเนี่ย
อ่ะเล่าสิเล่า
แม่งไปถ่ายเราไปถ่ายงานเฮลิคูเดียจำได้ปะที่เราไปถ่ายตอนเช้าอ่ะเรา food festival อ่ะ ไอ้เฮียแบงค์ก็บอกว่าผมอะครับเฮียถ้าให้ผมอะตื่นหกโมงเช้าอะผมว่าผมไม่ตื่นหรอกครับ แล้วมันทำไงคือผมไม่นอนเลยครับบอกไอ้เฮียมึงจะนอนกี่โมงก็ได้ความจริงอะแต่มึงคิดว่าถ้าเกิดมึงตื่นหกโมงเช้ามึงยังไม่ตื่นมันก็เลยไม่นอนไปถึง food fest เว้ยถ่ายสิบเอ็ดโมงเป็นลม
เป็นลม
มึงว่าใครผิดวะไอ้น้อง
ก็น้องมันอยากดูแล
ดูหน้ามึงมึงดูหน้า
ก็ไม่อยากตื่นสาย
เออใช่
ก็ไม่อยากตื่นสาย
แล้วมึงต้องไม่นอนเหรอไอ้เหี้ย
มามาแต่ใส่แจกสูตรแต่แจกสูตรที่แบบดูเรตติ้งดีสุดก็น่าจะเป็นแบบอีกอีกอันนึงนะที่คนชอบนะน่าจะเป็นแบบแจกสูตรอะไรนะพลา jaosamut จากแม่ตุ๊กตา
แม่
ใช่
พูดถึงแม่แล้ว
เว้ย แม่ตุ๊กตาจ้ะ
เอามาเลยครับสองไมค์เลยครับ
คิดถึงแล้วครับ
ยังไงนะ
ทำไมพวกมึงชอบแม่เหลือเกินอ่ะ
เดี๋ยวคนตลก
มึงชอบสาวแก่เลย
เอ้ย
อย่าไปพูดความจริงเขาสิเขาจะรู้ก็ หยอกหยอกหยอกครับหยอก
แม่เขาสวยเซ็กซี่อยู่เอ
เออเฮีย
อ
ของตรงนะความฝันของแม่นะคือตอนที่โตใหม่ๆอ่ะใครถามว่าฝันอยากเป็นอะไรเพื่อนก็อยากเป็นหมอเพื่อนก็อยากเป็นครูเพื่อนอยากเป็นวิศวะพอหันมาถามที่ตุ๊กตาอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นหางเครื่อง
เงียบไปเลย หนูอยากเป็น หางเครื่อง
อืมได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรง
โอ๊ยแม่ดูรายการเลยดูดูอีอีแม่
ไฟสลัวดูเมื่อคืนเดือนแรม
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวว่าต้องรวมบรรดาแบบว่า Top Chef แล้วกลับมาเดี๋ยว
อ่า
reunion Top Chef มาด้วย
สุดยอดนะเทปนั้นต้องมี
คือช่วงแล้วช่วงนี้ช่วงนี้ตอนหลังๆอะที่มึงไม่เห็นกูแจกสูตรหรือกูนู่นนั่นอะไรเพราะว่ากูวุ่นมากกูเปิดบริษัทใหม่ทำแบบ
ใช่
food service ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดต้นเดือนกลางเดือนกลางเดือนมกรา
อืม
มีล่าฝากไปตามใน ไอ จี
อืม
TikTok
Facebook
Facebook
เฟซบุ๊ก
เร็วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว on มาแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าครึ่งเดือนหลังที่ที่เห็นว่าเราไปต่างประเทศอะสำหรับผู้ที่มึงยังไม่รู้อยู่อย่าคิดว่ากูไปเที่ยว
อ่า
คือกูไปทำงาน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องนี้ละมีเทปที่ตัดยากที่สุดในดวงใจไหมจ๊ะ
อ๋อมีมีครับ
เอ้ยเทปไหนนะ
กำลังจะตัดอยู่ครับ
เออในเทปไหนนะ
เรื่องจีนเหรอ
มึงตัดเลยนะ
เป็นที่อะไร
เดี๋ยว
ก็แค่กูไปทะเลาะในเราเป็นนะ
เดี๋ยวกันคือตอนตอนที่เราออกอากาศเทปเนี้ยก็คือเทปเนี้ยจะคุณทุกคนจะได้เห็นแล้วเทปเมืองจีนเป็นยังไงนะคะ
อ่า คือคือที่มันถามว่ายากมันก็ไม่ได้ยากหรอกยากตรงที่ว่าตากล้องเราไม่ได้ไปครับแล้วก็มันจะมีตากล้องตากล้องฉุกเฉินก็คือเจ้าตัวครับ
ครับโปรดิวก็ไม่ได้ไป
ไม่ค่อยสนิท
ก็คือ
แล้วเขาก็ไม่สนิทกับกล้อง
ยัง ยังไม่ได้ทำความรู้จักจากกับกล้องโดยตรงมันก็จะงงๆหน่อยมุมภาพก็จะแปลกๆหน่อย
เออ เออ ก็คือแบบว่าอยากได้ซีนนี้ก็กด off record
ใช่
แล้วพอพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็กด record แล้วก็เดินหิ้วกล้องแล้วก็เดินคุยกับเพื่อนไปเรื่อย
ทุกคนทุกคนมีทุกคนมีแบบ
อ่า
ทุกคนมีครับทุกคน
ๆแล้วถึงขั้นที่กลับมาดู footage ตัวเองแล้วพูดว่า
อ๋อ
กด record ปะ
ไม่มี เหี้ย
ยังไม่สนิทกับกล้อง
ยังไม่สนิทกับกล้อง แล้วกูอ่ะไปเราใช่ป่ะแล้วแม่งกูอยู่เรากับบินไทยเว้ยแล้วกูก็แบบ
เอ้า
อ๋อ
รอนาน
กูแม่งกูแดกเราตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะ
บินตีสาม
บินไม่ใช่ตอนแรกบินตีหนึ่งก็กูไปถึงสะสี่ทุ่มครึ่งสี่ห้ากูก็นั่งแดกเหล้าเลยบิวอารมณ์ตัวเองอยู่ในเล้า
อืม อืม อืม
ไอ้สัตว์เครื่องดีเลยสองชั่วโมงครึ่งกูก็แดกเขาไปอีกแล้วแดกอีกแม่งว่างแม่งเหงาอ่ะแล้วคราวนี้เขาไปกันทั้งเขาไปกันทั้งเราแล้วอ่ะเหลือแค่กูไอ้เดนนี่อ่ะ
อือฮึ
อืม
กูก็เลยไปทำผัดกะเพราเละเทะไปทั้งเล้าเลย ตอนตอนตีหนึ่งตีสองนะกูจะคุยเรื่องนี้เรื่องปีหน้าที่กูไปทำมาเพราะกูไปเที่ยวเพราะว่าโดยส่วนมากกูไปซื้อกูไป
นี้ อ่ะ
ทำงานไปดิวธุรกิจไปเจรจาค้าขายอะไรของกูแหละไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกูไปแล้วแบบ
เห็นว่าไปบ่อยๆใช่
เออไปเที่ยวที่กูไม่มีตังค์ไปเที่ยวแล้วหรอก
งั้นงั้นอัปเดตหน่อยว่าปีหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาฝาก
ปีหน้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลักการคือว่าเสื้อ ภายในช่องเราเองเนี่ย category ใหม่ที่มันจะเข้ามาคือว่าเราจะพยายามลงตัวมากเราจะลงพยายามถ่ายในตัวเรื่องของวัตถุดิบมากขึ้น
อืม
เนื่องจากตัวเราเองเนี่ยธุรกิจหลักของกูเนี่ยกูก็ทำบ่อปูบ่อปลาบ่อเลี้ยงปูบ่อเลี้ยงปลา
อืม
ห้องเย็นเรือมงแพฟาร์มกุ้งมังกรฟาร์มปลาอะไรกูอะคราวนั้นเนี่ยเรามีบริษัทใหม่ที่เราเปิดขึ้นมาตอนนี้เราเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันอยู่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่กูรักที่สุดคือกูชอบการ service อยากเจอพี่น้องเพื่อนฝูงมาเจอกูใช่ไหมกินโค้งกินข้าวเฮฮาเมามอยหอยสังนั่นคือสิ่งที่กูชอบที่สุดกูไม่ทำช่องนี้หรอก
อืม
แล้วคราวเนี้ย บางทีคนอาจจะอยู่ไกลไม่ได้เจอกันเดี๋ยวกูทำบริษัทใหม่ซัพพลายเออร์เดี๋ยวกูถ่ายไปให้ดูว่ากูไอของที่กูสมมติมึงอยากรู้จักกูอยากได้ปลาจากกูกุ้งหอยปูปลาฟอร์กาเฟนไฟเนื้อวัววากิวที่อะไรกูมีขายหมดแล้วเนื้อวัวเนื้อวัวถ้ามึงอยากได้ของจากกูอยู่พวกเนี้ยกูก็จะเปลี่ยนใหม่คอนเทนต์หนักก็คือว่าอาจจะเปลี่ยนไปคอนเทนต์หลักเหมือนเดิมสี่ตัวอาจจะเพิ่มมันนั้นคือตามหาวัตถุดิบของกูเองถ้ามึงอยากรู้กูมีอะไรบ้างมึงก็พิมพ์มาเลยเนื้อกูมีไหมมีออสมีไหมมีญี่ปุ่นไหมมีไทยมีไหมมี
ปลาหมึกไข่
โอกามีมึงไข่ก็มีมีทุกอย่างอยากดูอะไรว่ามาเพราะว่ากูเอาหาหาวัตถุดิบเพื่อที่ว่าวันนี้มึงซื้อของจากกูไปอ่ะมึงจะรู้ไงว่ามันดีไง
อ๋อถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรก็ลองทักมา
ไม่ต้องทักมึงทักมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวมึงเทปนี้มึงก็ออนมีล่าแล้วนี่ฝั่งบริษัทใหม่เราขึ้นแล้วใช่ไหมขึ้นแล้วมึงก็ไปทักแต่ในในคนที่ดู YouTube อยู่อ่ะแต่ว่าอยากสั่งอันนั้นอ่ะจากจากอยากสั่งสินค้าเนี่ยจากมีล่าเห็นว่ามีล่าแม่งมีโฟกา มีเนื้อวัวมีอะไรมีปลาแซลมอนมีอะไรเงี้ยมึงก็กดมาแล้วกันแล้วเดี๋ยวกูจะมาถ่าย detail ให้ว่าไอ้เหี้ยชิ้นนั้นอ่ะมันความมันจะถึงมือมึงอ่ะมันมายังไง
จะเล่า
มึงจะเออมึงจะเล่าบอกว่ามึงอยากกินปลาช่อนทะเลจากกูปลาไทยกูจะพาไปดำน้ำแต่กูจับตัวมาแรกแล้วว่าให้อาหารมันเลยไหมเดี๋ยวก็ได้มึงจะได้กุ้งคอจากกูกูจะไปดูว่าบ่อปูกูยังไงเมื่อปูไข่จากกูตัวนึงกูจะพามึงไปดำในบ่อปูกูแล้วก็พามันขึ้นรถกลับบ้านถึงบ้านถึงส่งมือมึงไงมันจะมีเหี้ยทำเพราะไม่มีเหี้ยทำแล้ว ยังเอาไม่ใช่
นี่นี่เขาถามว่าที่มิล่ามีนางเงือกขายไหม
อ๋อถ้าเขา
คุณ
ไม่ทางบ้าน
คุณกนกวัน
บอกว่ามิล่ามีนางเงือกขายไหม
พวกมึงมีเงินมากพอจะซื้อไม่ได้หรอเงือกถ้ามันกูมึงซื้อกี่เงือกก็ได้วันหนึ่งแต่กูคนรักเมีย ไม่ใช่พวกมึงนี่หนาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันจบลงตรงนี้ได้ไงวะ
บอกแล้วความรักไม่ผิดครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
นี่พูดเองไม่ได้เอาไปต่อตรงนั้นเลย
แน่นอน
แก้ต่างให้ตัวเอง
ความรักไม่ผิด
แล้วมาตัดที่ด่าต่อแล้วเอานี้
เอา
แก้ต่างให้ตัวเอง นี่ยิ่งหนุ่มกัญชัยกันเนี่ย
นี่นี่จริงๆขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมร่วมรับดูและก็อดทนฟังเสียงของกูแม้ว่าจะแสบหูไม่ใช่อดทนเพราะว่าไม่อยากดูกูเขาอาจจะทนบางทีที่กูแบบตื่นเช้ามาแล้วเสียงฟังไม่รู้เรื่องให้อดทนที่กูตื่นเช้ามาแล้วกูบอกลงไม่เสียดายลูกน้องอยู่ นั่นเป็นเรื่องนั้นที่เขาต้องอดทนแต่เรื่องเขาอยากดูกูเป็นเรื่องปกติเขากูรักกันอยู่แล้วเข้าใจปะเรื่องนี้สำคัญที่สุดเพียงแต่ว่าปีหน้าเนี่ยกูอยากให้ทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยช่วยกันนาคอมเมนต์กันเยอะหน่อยว่าพวกมึงอยากได้อะไรพวกมึงอยากเห็นอะไรกูเป็นคนตามใจคนอื่นเสมอมึงก็เพื่อจะพิมพ์มาเพราะว่ากูจะทำทุกอย่างตามสบายใจไม่งั้นความซวยจะตกอยู่ที่มันสามคนที่ต้องมารองรับอารมณ์กูด้วยเข้าใจไหมช่วยบอกกันหน่อยว่าจะทำอะไรนะจ๊ะตามนี้นะพวกมึงบอกมากัน
เจอกันใหม่ปีหน้านี่ไหม
เจอกันใหม่ปีหน้าไปเลย Let's go see you
ครับบ๊ายบายทีมงาน jaosamut ทุกคน